สวัสดีครับ พบกับพวกเราช่อง Is Am You อีกเช่นเคย วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับรีวิวสินค้า เป็นรองเท้าแตะ ราคาน่าสนใจมากเลย ราคาหลักร้อยนะ ประมาณลืม เดี๋ยวขอดูราคาก่อน แป๊บหนึ่งนะ ราคา สี่ร้อยหก บาท ราคาน่าสนใจนะ เดี๋ยวเอาตัวจริงให้ดู นี่ ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกัน เป็น Adidas Swimming เบอร์เก้า ยู เค นะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอเล่าก่อน ตอนแรกอะ่ะ เมื่อช่วงสองวันสามประมาณสามวันก่อน มีสินค้ามาส่งก็คือรองเท้านี่แหละสั่งไปแล้วหนึ่งรอบ แต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่ทราบไซส์ จริงๆอ่ะผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งคือ ผมน่าจะไปลองที่ช็อป ลองสวมใส่ด้วยเท้าจริงที่ช็อปเนาะ เพราะว่าผมไม่เคยซื้อรองเท้าแตะกับทาง Adidas เนาะ น่าจะไปลองที่ช็อปว่าเราใช้ไซส์ว่าเราใส่ไซส์ไหน มันจะได้สั่งมาถูกไซส์เนาะ แล้วทีนี้ ผมมีรองเท้าผ้าใบอยู่แล้ว ก็เลย สั่งมันไซส์เดียวกันเลย คือผมใส่เบอร์สิบแต่ว่าเบอร์สิบอะของผ้าใบอะมันมันหลวม ผมชอบแบบสบายๆเนาะไม่ชอบแบบรัด แล้วทีนี้ผมก็เลยสั่งรองเท้าแตะแบบเบอร์สิบมา ผลปรากฏว่าใส่ไม่ได้ มันใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มากๆอะตอนแรกกะว่าจะจะซื้อใหม่ แต่ก็แอบเสียดายตังค์นิดนึงอะก็เลยเอายังไงดี ก็เลยไปลองถามเขาลองถามเขาในช่องแชทดูนะ เขาบอกว่าให้เราอะเคลมออนไลน์ไปได้เลย ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนไซส์ได้ ต้องต้องเขาเรียกว่าอะไร คืนเงิน อ่า คืนเงินแล้วเราก็กดสั่งใหม่ เราก็เลยคืนเงินไปแล้วเราก็กดสั่งมาใหม่ ก็เราก็ไป drop ของอยู่ที่สาขาขนส่งใกล้บ้านเนาะ แล้วก็ให้ขนส่งเขามารับไป แค่วันเดียวเองได้กลับมาเลยตังค์เร็วมาก ก็เลยสั่งมา เปลี่ยนไซส์มาเป็นเบอร์เก้า เอ้คู่แรกที่สั่งมาคือเบอร์สิบเดี๋ยวมาแกะดูมาพร้อมกันครับขออนุญาตติดไมค์นะ มาพร้อมแล้ว เรามาแกะพร้อมๆกัน อันนี้ใบเสร็จ ก่อนอื่นเลยเช็คไซส์ก่อนว่าสั่งมาถูกไหม ช่วงนั้นกำลังง่วงๆได้เบอร์เบอร์ ดูไซส์กัน เบอร์เก้าถูกต้อง อันนี้จะเป็นรองเท้าแตะสีขาวขาวดำนะ แบบนี้เลย อืม มีชื่อรุ่นไหมเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีชื่อรุ่นแล้วกัน มันเป็นชื่อรหัสเป็น Adidas F สามห้าห้าสามเก้า ตัวนี้นะ นี่ เดี๋ยวแกะให้ดู จะเริ่มแกะทางไหนก่อน อ๋อ นี่ เขาว่าอยู่ เขาทำมาไม่ให้เราแกะเหรอ ในถุงมันก็จะมีใบเสร็จ มีตัวรองเท้าเบอร์ซ้ายข้างซ้ายข้างขวา นี่นะ ข้างซ้ายและข้างขวา แล้วก็มีป้ายทาง Adidas อะแนะนำว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะ สินค้าทุกชิ้นเลย แต่อย่าตัดป้ายทิ้ง ก็คือให้ลองสวมแบบใส่ป้ายดู ถ้าเราคิดว่าเราใส่ไม่ได้หรือว่าเราเราแบบว่าของมันมีแบบว่าตำหนิอะไรพวกเนี้ย ให้เราคงสภาพป้ายเอาไว้แล้วเราก็สามารถขอคืนเงินได้ แล้วเราก็กดสั่งเอาใหม่เนาะ เพราะถ้าเกิดเราแกะป้ายออกเนี่ยทางช็อปเขาไม่รับคืนเลยนะ อันนี้ผมบอกก่อนว่าผมสั่งมาจากช็อปออนไลน์ ราคาในช็อป แปดร้อย บาทนะ ตามป้าย ราคา แปดร้อย บาท ก็ช่วงโปรโมชั่นพอดีผมก็เลยใช้ส่วนลดซื้อเหลืออยู่ สี่ร้อย สี่ร้อย เท่าไหร่นะจำไม่ได้ สี่ร้อยหก บาท แต่มันจะมีช่วงโปรโมชั่นทางทางห้างเขาอะเหลืออยู่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่โปรโมชั่นแบบคู่ละ สี่ร้อย นะ มันเป็นโปรโมชั่นอ่าสองคู่ แปดร้อย อ่า ถ้าคู่หนึ่งก็อาจจะ แปดร้อย นะ แต่ถ้าเป็นสองคู่ แปดร้อย อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบ สี่ร้อย แต่ตอนนั้นแต่ว่าโปรโมชั่นนั้นนะผมขี้เกียจรอไง ผมจะซื้อไปเที่ยวด้วย ก็เลยสั่งมาเลย แล้วก็มีในนี้ มีอันนี้มาให้ในกล่อง มันคืออะไรไม่รู้ มันเอาไว้ทำอะไร มันเป็นกระดาษนะ มันต้องเกี่ยวอะไรกับรองเท้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอลองก่อน แขวนเหรอ แบบนี้ปะ เออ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 อ๋อ อืม อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เออ ก็ว่าอยู่มันเอาเขาให้มาทำใหม่
Wow.
มันก็เก๋ดีนะนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรองเท้ากันดีกว่า อืม วัสดุน่าจะเป็นโฟมยางนะ แข็งๆ แต่เบา เบาเลยล่ะ เบาและก็ตัวนี้เป็น made in เวียดนาม แต่สีสวยมากนะ ของจริงแบบสีขาว ขาวมากอะ่ะ ดูดิ ผมเป็นคนดำนะ ยังขาวขนาดนี้เลยเนี่ย นี่สองข้างเบา จะเป็นอย่างนี้ ส่วนอีกข้างนึงก็ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่แบบสบายๆในบ้าน ผมเอามาไว้ซื้อใส่ในคอนโดนะ แล้วก็จะเอาไว้เผื่อออกไปข้างนอกด้วย แต่ส่วนตัวผมเป็นคนออกข้างนอกไม่ค่อยใส่รองเท้าแตะหรอกใส่รองเท้าผ้าใบเนาะ มันถนัดกว่าเวลาขับรถ ผมขับรถใส่รองเท้าแตะแล้วไม่ถนัด เป็นยังไงกันบ้างครับกับราคานี้เนี่ย ผมว่าก็โอเคนะ แต่ว่าก็มันมันวัสดุมันอาจจะดูแบบว่าแปลกๆหน่อย ถ้าเทียบกับราคาก็โอเค สมเหตุสมผลอยู่นะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราช่อง Is Am You ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วนะ กับราคารองเท้า สี่ร้อย ช่องไหนดี ไป